กราบสวัสดีครับ พี่น้องชาวซามูไรสายเลือดไทยทุกๆท่าน วันนี้ผมจะมานำเสนอ งานแบรนด์โนบุนากะที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็จะเป็นฮามอนเชชินนะครับ แบบนี้เลย โอ้โห ฮามอนโหดๆ ฮาบากิ2ชั้นนะครับซึบะหนาๆอย่างนี้เลยครับ ฮามอนใสๆโหดๆอย่างนี้เลย แม่เจ้า ไอ้ยา ปลายดาบรับคมหักมุมคิสกิแท้นะครับ ฮามอนจรดปลายดาบแบบนี้เลยนะจ๊ะ เจ็ดโด ส่วนฝักก็ เล่นสีนะครับ กันกระแทกปากฝัก1จุดนะครับ นี่มีกันกระแทกปากฝักนะครับ1จุด เล่นสีแบบนี้เลยนะครับ สีสะบัด สวยๆ เป็นเมทัลลิกนะครับ นำเสนอโดยจาก ฮิมุระเคนชินนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะฮะ สวยงามแบบนี้เลยครับ กระเบนแท้สีดำนะครับ ยังกับหนังจระเข้ สวยมาก ฟูชิเป็นลายคลื่นนะครับซึบะก็เป็นลายคลื่น ทองเหลืองแท้นะครับ ทำสีลงยาสองกษัตริย์นะฮะสีทองกับสีเงินนะครับ ฮาบากิ2ชั้นเป็นทองแดงแล้วก็ทองเหลืองเซปะเป็นทองแดงนะครับ เมนุกิ เป็นลายเกลียวคลื่น ชุบสีทองนะครับ ทองเหลืองแท้นะครับแต่ชุบสีทอง นี่ครับคาชิระ หรือว่าสันท้ายกันกระแทก ก็จะเป็นแบบนี้ สวยๆใสๆอย่างนี้เลยครับ สนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ